สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวล่าสุดสำหรับโควิดนะครับ ทั่วโลกนะ แล้วก็ในประเทศไทยด้วยนะ แล้วก็จะมาเน้นตรง Delta Variant นะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทาง ซี ดี ซี ที่อเมริกานะครับ รายงานจากอเมริกา รายงานจากยุโรปเนี่ย มันไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วเราต้องระมัดระวังหรือดูแลตัวเองยังไงทำไมผมต้องมาทำวิดีโอนี้อีกแล้ว ก็เป็นห่วงครับ แต่สำคัญกว่านั้นคืออะไร เมื่อกี้มีสุภาพสตรีคนหนึ่งนะครับ อายุ สี่สิบห้า อายุ สี่สิบห้า นะครับ น้ำหนัก เก้าสิบ กิโล เป็นโรคเบาหวานนะครับ โทรมาหาผม เสียงเขาเนี่ยเครียดมาก เครียดมากนะครับ ร้องไห้ทางโทรศัพท์กับผมเลยอ่ะ ผมก็อดเป็นห่วงเป็นใยไม่ได้นะ แต่ผมพยายามตั้งให้เขาตั้งสติแล้วก็คุยกับผม แล้วผมก็จะมาอธิบายทุกคนฟังว่าผมคุยอะไรกับเขา คำถามแรกที่ผมถามเขาเนี่ยคือว่าคุณได้ไปทำ rapid test หรือได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลเลย เขาบอกว่าทำ rapid test นะครับ แล้วออกมาสองขีด ผมเข้าใจเลยนะเรื่อง rapid test ตอนเนี้ย แหมเวลามันออกมาขีดเดียวเนี่ย ความรู้สึกของประชาชนคือมันกับแทงหวยถูกเลยนะ ไม่ติดนะอดนึกไม่ได้ว่าสมัยที่เรานะต้องทดกันทดสอบกันว่าท้องหรือไม่ท้องเนี่ยใช่ไหมครับนะใครที่อยากมีลูกก็ดีใจเวลามันออกมาสองขีด เวลาไม่ออกมาก็เสียใจ หรือบางคนที่ไม่อยากท้องก็จะเสียใจไม่ดีใจ Rapid Test ตอนนี้ผมว่าคนไทยมีความรู้สึกอย่างนั้นเลยนะแต่อันนี้ก็แตกต่างกับท้องอย่างหนึ่งคือไม่มีใครอยากเห็นสองขีดเลย ไม่มีใครอยากติดเลย ผู้หญิงคนนี้เขาติดนะครับผมพยายามอธิบายเขาฟังว่าคำถามแรกที่ผมถามเขานะคือคุณอายุเท่าไหร่เขาอายุสี่สิบห้าโอเคผมก็บอกว่าอาการเป็นยังไงเขาบอกไข้ขึ้นคำถามที่ผมถามต่อเลยก็คือว่าแล้วเวลากินพาราเนี่ยไข้ลดไหมลดค่ะคุณทอมเขาก็จะบอกเขาเจ็บคอเพราะบอกแล้วได้กินยาเจ็บคอไหมกินแอนตี้ไบโอติกไหมกินยาแก้ไอไหมเขาบอกยังไม่ได้กินเพราะกลัวเรื่องโควิดมากอยากอย่างเดียวคืออยากไปอยู่โรงพยาบาลสนามนะครับผมบอกว่าทราบใช่ไหมครับถ้าไปอยู่โรงพยาบาลสนามเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำให้คุณเนี่ยก็ไม่แตกต่างที่สิ่งที่คุณทำให้ตัวเองก็คือพักผ่อนแยกตัวให้ยาลดไข้นะครับแล้วก็ให้ยาเพื่อจะกินให้สถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นอาทิยาไอนะยาฟ้าทลายโจร เขาแต่เขาได้ยินมาว่ามียาฟาวิไม่ใช่เหรอยาวิเศษใช่ไหมครับผมบอกว่า ฟาวิเนี่ยไม่ใช่ยาวิเศษที่เขาจะให้กับทุกคน เขาจะให้เมื่อนะครับเราอยู่ในสถานการณ์เหลืองไปแดงแล้ว นะครับ หรือให้แฟร์กับรัฐบาลนะ <laughs> ไม่ไม่ไม่พูดผิดเพื่อให้เข้าใจนะรัฐบาลนี้หรือการดำเนินงานยังไงเนี่ย อันนี้ก็น่าเสียดายนะแต่ก็ต้องพูดความจริงออกมา นอกจากถ้าคุณจะเป็นคนที่มีคนรู้จักสนิทกับหมอสนิทกับพยาบาลสนิทกับโรงพยาบาลหรือเป็น วี ไอ พี เพราะฟาวิตอนนี้ในประเทศไทยก็ ค่อนข้างจะไม่พอนะครับ สิ่งที่ผมพยายามพูดให้เขาฟังก็คือว่าผมอยากให้คุณสบายใจ เพราะการที่คุณเครียดเนี่ยเลือดเม็ดขาวของคุณเนี่ยก็ยิ่งไม่ทำงาน ก็จะไม่มา ต่อต้านนะครับโควิดที่อยู่ คุยกับเขาราวๆสิบห้านาที ผมก็พูดให้เขาฟังอย่างเดียว คุณคุยพอผมมาสิบห้านาทีเนี่ยคุณเหนื่อยไหม เพราะเสียงคุณยังชัดแจ๋วเลยนะ เสียงคุณยังชัดแจ๋วเลยนะครับงั้นแปลว่าเสียงคุณยังชัดแจ๋วเนี่ยเขาแปลอะไรก็คือว่าโควิดยังไม่ลงปอด นะแต่ผมเข้าใจว่าคุณเนี่ยตื่นตระหนกกลัวมากเพราะรัฐบาลเนี่ยไม่ให้ โอกาสอธิบายสิ่งที่ถูกต้องให้ฟัง คำถามสุดท้ายที่ผมถามเขาคือว่าแล้วคุณได้ฉีดวัคซีนหรือยัง เขาบอกเขาฉีดแอสตรามาเข็มหนึ่งแล้ว อันนี้ผมเข้าใจเลย ผมก็ถามว่านี่คุณยิ่งมึนใช่ไหมเนี่ย เพราะคุณฉีดแอสตรามาเข็มหนึ่งแล้วคุณคงคิดในใจว่าแล้วทำไมยังติดอยู่ เอาให้ชัดเจนนะครับ AstraZeneca SINOVAC Sinopharm Pfizer หรือ Moderna นะครับตาม ที่ ซี ดี ซี อเมริกาหรือสถานการณ์อเมริกาวันนี้เขากำลังบอกเนี่ย ไม่ได้หมายความเลย ว่าคุณจะไม่ติดเดลต้า วันนี้นะครับ ภายในเพียง สองสาม เดือนนะ คนที่ติดโควิด ที่อเมริกาที่ฉีดไฟเซอร์แล้วที่ฉีดแอสตราเซเนกาแล้วโทษทีที่ฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วที่ฉีดโมเดอร์นาแล้วเนี่ยอเมริกาเลขขึ้นเนี่ย เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการที่คนติด Delta variant ฟังผมดีๆตรงนี้นะ เลขคนติด Delta variant ที่อเมริกา เพิ่มขึ้น เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ใช่เพิ่มขึ้นแต่คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่เพิ่มขึ้นสำหรับคนที่ฉีดทั้ง ทั้งฉีดทั้งไฟเซอร์จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน หรือ โมเดอร์นา แต่เลขที่ทุกคนต้องเข้าใจนะครับ ถ้ามีวัคซีนอยู่ในตัวแล้วเนี่ยอันนี้เลขจากอเมริกาเลยนะ ฟังดีๆนะครับ โอกาสตาย หลังจากติดโควิดเดลต้า หลังจากคุณมีวัคซีนเข็มเดียวอยู่ในร่างกายแล้วเนี่ย เพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนที่ตายนะ สำหรับคนที่ไม่มีวัคซีนอยู่ในร่างกายเลยเนี่ยเลขนั้นขึ้นไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟังดีๆนะครับ แปลว่าอะไร ไม่มีวัคซีนไหนแล้ววันนี้ ที่ จะการันตีคุณได้ว่าคุณจะไม่ติดโควิด Delta variant แต่ จะเป็นวัคซีนอะไรก็ได้เนี่ย SINOVAC ก็ได้ Astra ก็ได้ Pfizer ก็ได้ ค่อนข้าง การันตี ว่าโอกาสที่คุณจะ บาดเจ็บหนัก หรือจะเสียชีวิตเนี่ยน้อยมากงั้นเอาให้ชัดเจนนะครับวัคซีนวันนี้ ไม่การันตีแล้วว่าคุณจะไม่ติดแต่ค่อนข้างการันตีว่าคุณจะไม่ตาย จากเลขของอเมริกาเลย มีคำถามเข้ามาว่าแล้ววัคซีนอันไหนดีที่สุด อันนี้ผมก็ต้องเอาจากรายงานของ ซี ดี ซี ของอเมริกานะ วัด ผล อเมริกาเขาฉีดอยู่สามอย่างนะครับ ไฟเซอร์ เมอร์โดนาแล้วก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน หลังจาก ดูเลขคนที่ติด กับคนที่ตาย เขาบอกเมอร์โดนาดีสุด ดีกว่าไฟเซอร์ เมอร์โดนาดีกว่าไฟเซอร์อันนี้เราก็ น่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะดีใจนะ เพราะเริ่มเดือนกันยานี้เมอร์โดนาก็จะมาเมืองไทย นะครับ งั้นเอาใหม่ หนึ่ง นะครับ วันนี้เดลต้าเนี่ยมันเป็น กลายพันธุ์ใหม่ ก็ไม่น่าจะแปลกใจ ว่าทำไมไฟเซอร์เมอร์โดนา SINOVAC ซีโนฟาร์มจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแอสตราเซเนกาเนี่ย คุมมันไม่อยู่ในการที่คุณจะติดก็เพราะอะไร เพราะยาพวกนี้มันผลิตขึ้นมา สมัยที่ตอนนั้นเนี่ย การกลายพันธุ์เนี่ยการกลายกลาย กลายพันธุ์เนี่ยกลายพันธุ์ ตอนนั้นมันคือวูหัน นะครับกับของอังกฤษ แต่ยาพวกนี้มันไม่ได้ผลิตขึ้นมาในช่วงที่เดลต้ามันกลายพันธุ์ไปแล้ว แต่สำคัญที่สุดคืออะไร เดลต้าจะกลายพันธุ์ยังไงก็ได้เนี่ยเมื่อภูมิคุ้มกันในร่างกายคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย ยาอะไรก็ได้ อ่ะ SINOVAC เลวคุณทอมไม่จริงเอาใหม่นะครับ ถ้าเราเชื่อว่า SINOVAC เนี่ยเลวสุดแต่อย่างน้อยมันเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายคุณได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเอาต่ำสุดเลยนะ ทำไมต้องพูดว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าอย่างน้อยไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ เขาไม่รับรอง อย่างน้อยคุณก็มีภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยเพื่อจะป้องกันหลังจากคุณติดโควิดแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะได้ให้คุณไม่เสียชีวิตขึ้นมา Astra เนี่ยเขาพิสูจออกมาแล้วนะ อันนี้ก็เป็นรายงานออกมาจากอเมริกาแคนาดาอังกฤษนะครับ ว่าป้องกันการตาย หรือการบาดเจ็บสาหัส นะครับจากการที่คนติดโควิดแล้วเนี่ย ดี หรือดีเท่าหรืออาจจะดีกว่าทั้งไฟเซอร์ทั้งโมเดอร์นาเลย อันนี้ผมไม่ได้มาพูดมั่วๆนะ ผมอ่านจากรายงานของ ซี ดี ซี อเมริกา เราชอบพวกคน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างงู้นอย่างนี้ ผมถึงฝากนะครับ คนที่ออกมาบอกว่าวัคซีนนู้นวัคซีนนี้ดีหรือไม่ดีเนี่ย จับจุดให้ถูกก่อน ไม่มีวัคซีนไหนแล้ววันนี้ ที่คุม ให้คุณไม่ติดเดลต้าได้ แต่วัคซีนทุกอันเมื่ออยู่ในร่างกายคุณแล้วเนี่ย เพิ่มภูมิคุ้มกันให้คุณ จะน้อยจะมากเนี่ยมันก็เพิ่ม งั้นมันจะดีสำหรับการที่คุณไม่ บาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตไป ก็กลับมาพอยต์ครับ รัฐบาลไทยไม่ควรจะมา คิดนู่นคิดนี่แล้ว นะฉีดแหลก เพราะอเมริกาตอนนี้ นะครับ คนติดเยอะมาก แต่กลับมาพอยต์คนตายน้อยมาก เลขที่อเมริกาก็เพิ่มเป็นแสนแล้วนะ แต่เลขตายเนี่ยนะครับ percentage เนี่ยยังต่ำอยู่ แต่สำหรับคนที่มีวัคซีนอยู่ในร่างกายแล้วเนี่ย เพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก น้อยมาก นะครับ งั้นวันนี้ผมแนะนำอย่างสูงอ่ะ มีอะไรให้ฉีดนะ ฉีดไปก่อนนะครับ ตอนนี้ที่อเมริกาเนี่ยเขาเริ่มพิจารณาแล้วว่าถึงฉีดไฟเซอร์ไปแล้วฉีดโมเดอร์นาไปแล้วเนี่ย คงต้องมาเริ่มฉีดเข็มสามกันแล้ว คือเป็น booster ด้วยไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ก็เหมือนกันครับประเทศไทย ถ้าคุณได้ฉีดไปสองเข็มแล้วนะ นะครับ แล้วก็คุณได้โอกาสฉีดอีกนะ ก็ฉีดอีก นี่คุณปีเตอร์บอกนะ SINOVAC antibody back to zero after three months ปีเตอร์ ก็อย่างน้อยคุณก็เพิ่มขึ้นสามเดือนน่ะ แล้วคุณจะบอกว่ายังไงอ่ะ ไม่ให้คนไปฉีดเลยเหรอ ก็กำลังพูดอย่างว่าฉีดแล้วอเมริกาเขาบอกแล้วว่า ควรจะฉีด booster เข้าไป แต่เพราะเขียนอย่างเงี้ยนะยิ่งทำให้คนกลัวว่า งั้นกูอย่าฉีดเลยดีกว่า เพียงได้สามเดือนเอง บางคนก็สามเดือน บางคนก็สองเดือน บางคนก็หกเดือน งั้นอย่าเขียนอย่างนี้ครับคุณปีเตอร์ มันไม่ช่วยสถานการณ์เลย คุณปีเตอร์รับไหม ว่ามีอยู่ในร่างกายไม่ดีกว่า การที่ไม่มีอะนะครับ งั้นพี่จะบอกครับ ผมจะบอกครับว่า วันนี้ค่อนข้างชัดเจน ไม่มียาวัคซีนอันไหนดีที่สุดแล้ว มีแต่สิ่งที่เลวที่สุดคือไม่มีวัคซีนอยู่ในร่างกาย คราวนี้เมื่อติดเดลต้าขึ้นมานะเมื่อติดเดลต้าขึ้นมา เดลต้าเนี่ยมันแรงครับ ใช่ มันลงปอดเร็ว มันลงปอดเร็ว แต่ก็กลับมาไงถ้าภูมิคุ้มกันคุณดี ไม่ต้องไปพึ่งพาวัคซีนอย่างเดียว นะ คุณ กินดีออกกำลังกาย นะครับ ปอดคุณไม่สูบบุหรี่ นะ ไม่กินเหล้านะ สิ่งพวกเนี้ยให้แฟร์นะ ดีกว่าวัคซีนล้านเท่า อย่าลืมเลขนะครับ วันนี้น่ากลัวไหมเมืองไทย คนติดเป็นหมื่น คนติดเป็นหมื่นนะ ตายเป็นร้อย แต่ก็ให้ดูเลขอีกเลขหนึ่งนะครับ คนที่ไม่ติดเป็นล้านนะ คนติดเป็นร้อยแต่คนที่ไม่ติดเป็นล้าน คนที่ตายไม่ขอทีคนที่ติดเป็นหมื่น คนที่ไม่ติดเป็นล้าน คนที่ตายเป็นร้อยแต่คนที่ไม่ตายก็เป็นล้าน ไม่ได้หมายความว่าคนที่เสียชีวิตหรือคนติดเราไม่ควรจะสงสาร เราควรจะสงสารครับ เราควรจะนะครับ เราควรจะเห็นใจเขา แต่ถ้าเราทุกคนเหมือนกับสุภาพสตรีเมื่อกี้ เพราะข้อมูลของรัฐบาลทำให้เราตื่นตระหนกทำให้เรากลัวเนี่ย เราจะยิ่งเครียดนะ คนหายหลังจากติดโควิดแล้วเนี่ยมากกว่าคนที่ไม่หายนะ โดยที่วิธีรักษาตัวเองหลังจากติดโควิดปุ๊บคืออะไร ไม่ต้องตื่นตระหนกไม่ต้องกลัว แยกตัว กินน้ำร้อน หาสมุนไพรไทยมาฟ้าทลายโจรช่วยครับ แต่ก็ต้องระวังในการกินนะ พักผ่อน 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 พักผ่อนนะครับ พักผ่อน ล้างพิษออกจากตัวให้ได้ กินน้ำให้เยอะ ฉี่มันออกมานะครับนั่นผมถึงบอกอะว่า ตอนนี้ผมว่าคนไทยเนี่ยกลัวกันซะจน เราต้องเอาวิทยาศาสตร์ science เข้ามาเป็นสิ่งที่อธิบายทุกอย่างให้เราฟัง science บอกเราว่า เดลต้าติดง่ายขึ้น ไม่มีวัคซีนไหนดีที่สุด แต่ทุกวัคซีนช่วยคุณได้ในการให้คุณไม่ตาย สอง ถ้าคุณติดเดลต้าแล้ว ก็ต้องดูแลตัวเองอย่างรอบคอบ ไม่ต้องตื่นตระหนก ไม่ต้องกลัว ต้องลดไข้ ต้องลดความไอ อุ่นไว้ตลอดนะครับ อุ่นไว้ตลอด แต่สำคัญคืออะไร เมื่อเรารู้ว่าไม่มีวัคซีนไหนเนี่ย ดีพอที่จะป้องกันเราหลังจากฉีดแล้วนะ ที่จะให้เราไม่ติดเดลต้าได้เนี่ย เราต้องทำยังไงจากคนที่ยังไม่ติดวันนี้นะครับ ก็ต้องทำอย่างผม หนึ่ง ลดน้ำหนัก ออกกำลังกายนะ ออกกำลังกาย เดี๋ยวนี้ผมเดินเทรดมิลเนี่ย วันละชั่วโมงนะ ตื่นเช้าเดิน ตอนเย็นเดิน ผมกินข้าวน้อยลง คาร์บให้น้อยลง เพราะอะไร ผมไม่อยากให้เบาหวานผมขึ้น ผมกินผักเยอะขึ้น ผมใส่หน้ากาก ผมล้างมือตลอด กับผมก็พยายามนะครับ ที่จะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่จะไปอยู่ติดเชื้อโรคได้ ผมรู้ทุกคนกลัวครับ แต่เราต้องมีสติในความกลัว ถ้าคุณติดเนี่ย คนโทรมาหาผมเยอะมากนะ แล้วผมขอให้คนที่โทรมาหาผมเนี่ยช่วยยืนยันได้ไหมว่าผมรับโทรศัพท์ไหมแล้วผมพยายามอธิบายทางโทรศัพท์ให้ฟังไหมนะผมยังไม่มีใครที่โทรมาหาผมนะ ที่เสียชีวิตนะครับ ยังไม่มีเลย สักคนเดียว เพราะถ้าเสียชีวิตเนี่ย ผมต้องรู้ แล้วผมก็หวังว่าพระพุทธเจ้านะกอดเนี่ย จะให้สิ่งนี้เป็น สิ่งที่ผมแนะนำทุกคนโทรมาผมเลย ตั้งสตินะครับ ใจเย็นๆ ลดไข้ ลดไข้ พักผ่อน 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 เดี๋ยวไข้มันก็จะหายไป ไอ เอ ที เค เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราตรวจสอบเนี่ย เราไม่ได้ควรจะตรวจสอบให้เรากลัวนะหรือเรา ระแวงนะ แต่บางคนจะตรวจสอบให้เราเนี่ยดีใจ ว่าเราจะไม่ไป เอาเชื้อเราเนี่ยไปเผยแพร่ให้คนอื่น เราจะทำสิ่งที่ถูกต้อง เราจะกักตัว เราจะดูแลตัวเอง เราจะกินน้ำอุ่นเราจะกินสมุนไพรเราจะกินขิง เราจะกินกระชายขาว นะเราจะกินยาลดไข้ งั้นมองกลับทาง เอ ที เค เนี่ย เวลาคุณติดเนี่ยครับ เวลาคุณติดเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังทำบุญนะถ้าคุณทำถูกเพราะคุณรู้ว่าคุณติดปุ๊บเนี่ย คุณจะได้ทำบุญให้คนอื่น ในการไม่เอาเชื้อของคุณเนี่ยไปเผยแพร่ให้ ให้คนอื่นนะครับ คุณเสือเสือว่ามันลงปอด แล้วแล้วแล้วมีใครไม่รู้หรอครับคุณเสือเสือว่ามันไม่ลงปอดอะ แต่ถ้าคุณยังพูดรู้เรื่องอยู่คุณยังไม่หอบ ปอดคุณแข็งแรงถึงมันลงปอดก็หมายความว่าคุณจะตาย งั้นคุณเสือเสือพยายามอธิบายเลยครับมันลงปอด ถูกต้องครับวิทยาศาสตร์บอกมันลงปอดครับแต่มันลงปอดคนเป็นแสนๆคนละล้านคนนะครับเขาก็ไม่ได้เสียชีวิตอะไรเพราะว่าภูมิคุ้มกันเขาดีแล้วเขารู้วิธีดูแล คือเราต้องหยุด หยุดไงเราต้องหยุด นะเราต้องหยุดกลัวเราต้องเตือนเราเราต้องแก้ปัญหาแล้วแล้วถ้ารัฐแก้ปัญหาเราไม่ได้เนี่ยเราต้องมาแก้กันเอง หนึ่งหยุดพูดอะไรที่ไร้สาระ ทำให้คนกลัว ทำให้คนไม่อยากฉีดเพื่อจะโจมตีกันอย่างเดียว ผมไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่รัฐบาลทำหลายเรื่องนะ แล้วพรุ่งนี้ผมก็จะไป สังเกตการไปดู แล้วก็ไปแสดงความคิดเห็นของผมว่าผมไม่เห็นด้วยยังไง แต่จะมาบอกว่า ผิดทุกอย่างเนี่ยก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นความถูกมันต้องอยู่กับตัวเราเราต้องทำสิ่งให้ถูก เราทำสิ่งให้ถูกครับ งั้นหยุดสร้างความกลัวให้กันต่อกัน มีวัคซีนอย่างที่คุณปีเตอร์พูดเนี่ยนะ นะ แล้วได้เพียงสามเดือน คุณก็สบายใจไปสามเดือนนะไม่ดีกว่าเหรอ คุณเสือเสือบอกว่านอนสิบสองวันแล้วเป็นไงครับตอนนี้คุณอาการดีขึ้นไหมครับอยากถามจังเลยเก่งมากครับคุณนอนได้สองวันเนี่ยทำสิ่งที่ถูกต้องเลย แล้วอาการคุณเป็นยังไงครับช่วยบอกทุกคนหน่อยได้ไหมเราจะได้รู้ว่าการที่คุณติดแล้วคุณนอนสิบสองวันเนี่ยดีขึ้นไหมผมเชื่อคุณน่าจะตอบมาว่าดีขึ้นนะถ้าไม่ดีขึ้นช่วยตอบมาหน่อยนะครับ วัคซีนเนี่ยจำไว้เลยนะ อันนี้คนไทยเข้าใจกันผิดมาก นึกว่ามีวัคซีน มหัศจรรย์น่ะ ฉีดแล้วไม่ติด ฉีดแล้วไม่ต้องฉีดอีกสบายใจได้เลยครับ ฉีดแล้วก็ติดได้ แล้วก็ต้องฉีดอีก ตอนนี้อเมริกาก็เริ่มพัฒนาให้ฉีดเข็มสามแล้ว งั้นวันนี้ใครที่ได้ SINOVAC แล้วนะ ถ้าได้โอกาสได้โมเดอร์นานะ ไปฉีดเสีย ถ้าไฟเซอร์มาจริงอย่างตามที่กระทรวงสาธารณสุขพูดมาไปฉีดเสีย ฉีดไปเรื่อยๆ ผมฉีดสี่เข็มนะ นะ คุณสิริพงษ์แล้วคนไม่มีอันจะกินล่ะ ไม่เถียงครับ มันไม่มีกินกันทั้งนั้นนะแต่ไม่กินเพราะอะไร เพราะรัฐบาลใช้ความกลัว ความตื่นตระหนกของคนไทยเนี่ยนะครับ เพื่อล็อกดาวน์ work ไหมล็อกดาวน์เนี่ยทำให้คุณไม่ work เลย ติดกันอยู่ดี โดยที่ผมเชื่อว่าถ้าเราหยุดล็อกดาวน์นะ เลขก็จะขึ้นอยู่ดี แต่สุดท้ายแล้วถ้าเราดูแลกันเองเป็นนะ Home Isolation เป็น เอ เอส คิว เป็น Factory เป็น ผมเชื่อคุณจะมีกินเพราะรัฐบาลตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจให้คนกลับไปมีชีวิต และรับผิดชอบกับตัวเองได้แล้ว นี่นะคุณเสือเสือเพิ่งตอบกลับมานะ ติดโควิด พัก สิบสอง วันหายดีแล้ว ดีมากครับ ดีมาก คุณช่วยอธิบายให้คนฟังได้ไหมเสือเสือว่า คุณดูแลตัวเองยังไง คุณหายใช่ไหมครับ นะครับ คุณหายนะ ล็อกดาวน์เนี่ยนะ ผมไม่รู้ล็อกดาวน์ทำไมแล้วตอนนี้ เลขก็ขึ้นทั่ว สมมติไปเราเปิดล็อกดาวน์เลขเพิ่มขึ้นหมื่นหนึ่ง แต่คนทำมาหากินได้แล้วอะดีกว่าไหมดีกว่าไหมต้องหยุดแล้ว แต่ตอนนี้ผมชักมองแล้วเขาล็อกดาวน์เพราะเขาไม่อยากให้มีการประท้วงมากกว่าแล้ว อีกอย่างนึงนะครับ เรื่องการติดเชื้อนะ ดูกันให้ดีๆ คนที่ติดเชื้อโควิดวันนี้นะครับ ก็คือคนที่อายุเยอะ คนต่างด้าว คนที่มาจากโรงงาน แต่รัฐบาลเหวี่ยงแหเลย กูล็อกดาวน์หมด เขาไม่ดูว่าคลัสเตอร์ที่จะมาจากไหนนะชอบการปั่นข่าวของรัฐบาลจังเลยอะนะออกไปประท้วงกัน ไปจับเด็กขึ้นมา สิบสี่ คนติดโควิด เขาพยายามทำอะไร เขาพยายามให้ทุกคนคิดว่าไอ้การที่ไปประท้วงกันเนี่ย จะนำคลัสเตอร์โควิด ไม่อยากจะว่านะ การประท้วงคนออกไปเป็นหมื่นๆคนเนี่ย สร้างคลัสเตอร์โควิดน้อยกว่า มีกลุ่ม วี ไอ พี นักการเมืองนะ ไปนั่งดูดปากกับเด็กที่คริสตัลนะนะค็อกเทลลาวน์หรือทองหล่อเนี่ยที่ไฮโซไปกันเนี่ย มากกว่าคลัสเตอร์ที่มาจากการที่ไปประท้วงกันนะไปรัฐบาลไม่พูดอย่างนี้มั้งอะนะคลัสเตอร์ทองหล่อเนี่ย ที่ไฮโซคนรวย วี ไอ พี นักการเมืองนะ ไปสร้างให้คนไทยเจ็บปวดเนี่ย คนติดเยอะกว่า ไปประท้วงกันอีกนะเพราะอะไรเพราะไปประท้วงเนี่ยมันอยู่กลางแดดใส่หน้ากากทุกคน ไม่ได้เข้ามากอดกันไม่ได้เข้ามาดูดปากกัน นะไม่ได้เข้าไปจับนู่นจับนี่ผู้หญิงกัน งั้นอย่ามาทุเรศให้ผมฟังเลยเวลาบอกว่า คลัสเตอร์จากการประท้วงมันเกิดขึ้นไม่จริง มีไหมมี แต่ผมไม่เห็นใครที่ไปประท้วงเนี่ยเขาไม่ใส่หน้ากากเลยแล้วตอนนี้ต้องใส่หน้ากาก นะครับ การน้ำตา แก๊สน้ำตาด้วยนะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะผมพยายามเตือนสติทุกคนนะครับ ติดไม่ได้หมายความว่าคุณจะตาย ติด แล้วคุณฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ยโอกาสคุณจะตายเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่าไปฟัง ว่าวัคซีนไหนเลวเพราะตอนนี้ไม่มีอะไรดี ที่จะทำให้คุณไม่ติด แต่ทุกอันดีหมดถ้าคุณติดแล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะตายเนี่ยก็ น้อยคุณชนะการบอกว่า SINOVAC สองเข็มก็ดีกว่าไม่ฉีดถูกต้องครับ คุณชนะการครับ วันนี้สมมติก่อนคุณไปฉีด SINOVAC นะภูมิคุ้มกันคุณอยู่ที่หนึ่ง อย่างน้อยวันนี้มันก็เป็น หนึ่งจุดห้า แล้วมันจะไม่ดีกว่าได้ยังไง เมืองจีนทั้งประเทศเขาฉีด SINOVAC กับซีโนฟาร์มกันนะ แล้วผมถามอย่างนะ ไม่รู้ดิผมเบื่อผมเบื่อคนที่ออกมาโจมตีวัคซีนนะ เพราะสุดท้ายแล้วมันต้องฉีดอีก แล้วเดี๋ยวเรามีโอกาสได้ฉีดแอสตราเป็นเข็มสามได้ฉีด SINOVAC บวกกับแอสตราแอสตราบวกกับไฟเซอร์ฉีดมันไปเถอะ ฉีดมันไปเถอะ สิ่งที่รัฐบาลต้องทำตอนนี้คือทุกคนฉีดให้ได้ เพราะว่าเลขติดเนี่ยผมฟันธงมาเกือบเดือนหนึ่งแล้วนะไม่มีทางลดลงแล้ว อเมริกาฉีดกันชิบหายไวโป่งเลขยังขึ้นเลยอย่าดูตรงเลขติดครับต้องดูตรงเลขตายแล้วตอนนี้ ยิ่งฉีดเยอะ ยิ่งตายน้อย ยิ่งฉีดเยอะยิ่งตายน้อยไม่ได้ครับคุณจะไม่ติดนะ ก็ฝากทุกคนนะครับผมไม่อยาก พูดอะไรที่รุนแรงเกินไปนะ แต่ถ้าคุณยังไม่ได้โอกาสฉีดเพราะรัฐบาลยัง นำเข็มยามาให้คุณไม่ได้ ก็ต้องกลับมาสร้างฉีดวัคซีนเนี่ยมันคือเหตุผลเดียวเลยคุณฉีดวัคซีนเพราะอะไรอ๋อก็เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองไงครับอ้าว แล้วคุณสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองโดยที่ไม่ต้องฉีดวัคซีนไม่ได้เหรอ กินอาหารให้ดีลดน้ำหนักอย่าเครียด นะอย่ากินน้ำตาลเยอะอย่ากินกาแฟ นะ อย่าสูบบุหรี่ อย่าอ้วน ออกกำลังกาย อย่าเครียด นอนหลับเยอะๆนอนหลับเยอะๆ ผมอยากฉีดวัคซีนเพราะผมอยากสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง ก็ถ้าคุณอยากสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองก็ไม่ต้องฉีดวัคซีนก็ได้ก็ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองสิ ทำสิ่งที่ถูกต้องสินะ ถ้าคุณยังดูดบุหรี่อยู่ แล้วคุณมาบ่นว่าคุณไม่ได้ฉีดวัคซีน แล้วคุณกลัวโควิด ผมไม่สงสารคุณเลย คุณก็หยุดสูบบุหรี่ซะก่อนสิ คุณก็หยุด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 ดูดซะก่อนสิถ้าคุณอ้วน แล้วคุณกลัวติดโควิดเพราะคุณยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ไปลดน้ำหนักซะสิ ถ้าคุณไม่ออกกำลังกายเลยถ้าคุณนอนดึกถ้าคุณเล่นแต่เกมดูละครเกาหลี แล้วไม่พักผ่อนเลย แล้วคุณมาบ่นว่าคุณยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วภูมิคุ้มกันคุณไม่ขึ้น ผมไม่สงสารคุณเลย เพราะคุณสุดท้ายแล้วคนไทยนะครับผมอยากฝากอันนี้ไปรัฐบาลนะผมเชื่อมั่นว่าคนไทยฉลาดรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรจะทำเพื่อป้องกันตัวเอง ก็ทำแค่นั้นเองครับผมลดไปสิบกิโลนะ เพราะโควิดเนี่ยเพราะผมกลัว อ้วนไม่ดี ดูสิคางผมเนี่ยเมื่อก่อนสามชั้นนะ เดี๋ยวนี้เหลือชั้นครึ่ง มันช้าไปแล้วครับตอนนี้ ที่เราจะทำอะไรที่สุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ทำ based upon fact กับวิทยาศาสตร์เราต้องดูวิทยาศาสตร์อย่าฟังโซเชียลมีเดียเยอะอย่าฟังคนที่เขาอยากแต่เพียงโจมตีรัฐบาลนี้ นะครับแต่ให้แฟร์นะก็ไม่ต้องฟังอะไรที่รัฐบาลพูดมากหรอกเพราะพูดอะไรแต่ละอย่างก็ยิ่งทำให้เราปวดหัวเลยเราเครียด ฟัง fact หาข้อมูลให้ตัวเองอย่างผมหาข้อมูลตลอด งั้นเพื่อจะ summarize นะครับ ทบทวนอีกทีนะ ถ้าติดโควิด อย่าเพิ่งไปกลัวว่าตาย ถ้าติดโควิดแล้วฉีด วัคซีนมาแล้วโอกาสคุณจะเสียชีวิต ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูแลตัวเองยังไงพักผ่อน กักตัวเอง กินยาลดไข้ กินสมุนไพร พยายามให้เหงื่อออก เอาเหงื่อออกจากร่างกายให้เยอะให้มากที่สุดเพราะเหงื่อคือพิษฉี่ให้เยอะกินน้ำ ถ้าคุณยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยแล้วติดขึ้นมาทำเหมือนกัน เอ ที เค ควรจะ test ไหมควรจะ test แต่ควรจะ test แล้วก็ไม่ต้องระแวงหรือไม่ต้องตื่นตระหนกควรจะดีใจถ้าคุณ เห็น ว่าคุณติดขึ้นมาเพราะคุณจะได้ทำบุญทันทีเลย คุณจะไม่ต้องนำเชื้อคุณเนี่ยไปเผยแพร่ให้คนอื่น คุณก็จะได้รู้ว่าวันนี้ฉันทำบุญแล้วนะเพราะฉันไม่ทำให้คนหนึ่งติดในการนี้คุณจะได้แยกตัวออกมา โอเคสวัสดีนะครับสวัสดีครับ